รถสวยหรูหราขับดีสุดๆเลยค่ะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ด้านหลังหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังสีครีมมีแอร์ตอนหลังด้วยเย็นทั่วถึงเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ